ไงคะเข้าสู่งานดีเจแล้ว
ค่ะก็เต็มที่อ่ะดีเจทำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์8โมง10โมงเช้าก็ตื่นเช้าทุกวัน6โมงคือเปลี่ยนนาฬิกาชีวิตใหม่เลยจากที่เราตื่นแบบบางวันอาจจะแบบ11โมงได้เดี๋ยวนี้คือมันละหลวมไม่ได้แล้วมันต้องตื่นทุกวันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
แก้วนี่นะ
นี่แหละค่ะนี่คือตัวแสบประจำกอง หนุกดีหนุกดี
อย่างตอนเราจัดรายการเราต้องแบบพูดให้เยอะพูดอะไรให้มันแบบ
พูดมากอยู่แล้วเราว่าไม่ค่อยห่วงเรื่องพูด
ไม่ยากเลยเนาะเรื่องนี้
มันจะมีแต่พูดเยอะเกินเวลาอะไรอย่างเงี้ยเกินไมค์ไปบ้างแต่ก็ต้องปรับเพราะว่าจริงๆการที่เราจะจัดรายการวิทยุมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะโดยเฉพาะการที่ คนฟังเนี่ยได้ยินแต่เสียงทีนี้เราจะใช้ acting อะไรมาช่วยไม่ได้ละ
อารมณ์อะไร
พูดผิดก็คือชัดมากว่าผิดอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างแตกต่างกัน VJ พอสมควรใช่
มีพลาดไปบ้างไหมคะ
เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะตั้งแต่ลืมปิดไมค์ พูดอะไรที่ไม่น่าพูดอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างอะไรเงี้ยค่ะคงไม่ได้แบบเป๊ะตลอด
ตอนนี้มันเริ่มอยู่ตัวเราแล้วยังสักพักนึงแล้ว
ก็ดีขึ้นนะแต่จริงๆพอนันจัดรายการที่มันเป็น อยู่กัน3คนนะคะต้องมีนันพี่โอปอลแล้วก็พี่แม็กเจนมานะอะไรเงี้ยคือความยากคือเราจะทำยังไงให้จังหวะการพูดของเราอ่ะ
ไม่แทรกกันไม่อะไร
มัน ใช่เพราะว่ามันตั้ง3คนเราต้องไมค์เดียวมี1นาทีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ยากเหมือนกันแต่ก็สู้ๆเต็มที่ค่ะ
แฟนคลับให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
เต็มนะคะก็พยายามประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทางว่าจัดรายการวิทยุนะคะแล้วก็จะได้กำลังใจเป็นการขอเพลงบ้าง อาจจะมีมาแบบอย่างช่วงเช้าเราบางครั้งเราไม่คิดว่าแฟนคลับเราจะตื่นมาฟัง8โมงเช้าอะไรเงี้ยแต่ก็ฟังกันนะคะก็ฟังแบบ feedback ว่า
ก็ตื่นมาฟัง
ตื่นมาฟังแล้วนั่นช่วงเช้าร้องเพลงด้วยที่ EDS ก็จะมีช่วงพิเศษจะเป็น Good Happening จะมีแบบร้องเพลง cover ทุกวัน
อย่างนี้ไม่มีปัญหาสุขภาพเนาะตื่นเช้าทุกวันเลย
กลายเป็นว่าไม่มีเพราะว่าตื่นเช้าจริงๆทุกวันนะคะดีขึ้นดีขึ้นค่ะเหมือนทำงานแบบเหมือนคนทำงานทั่วไปเลยที่เราต้องแบบตื่นเป็นประจำ
active ตัวเอง
กินข้าวเช้ากลางวันอะไรเงี้ยคือเป็นเวลาอะไรเงี้ยใช่
ก็ดีขึ้นจริง
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดิดีเลยดีเลย happy happy
ๆถามถึงเวลาในขวดแก้วบ้างกระแสตอบรับเรียกว่าดีมากๆเลยเรื่องนี้
คือตอนที่เล่นน่ะไม่ได้รู้สึกว่ามองเรื่องกระแสค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำงานของเราให้เต็มที่ดีกว่าคือไม่รู้หรอกว่าคนจะดูหรือไม่ดูรู้แต่ว่าเราจะทำให้แบบทำให้มันสุดเท่าที่ป้อมที่เราได้รับบทที่พี่ๆเขาไว้วางใจเนี่ยจะทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลย นั่นแหละสุดๆละสุดฝีมือที่มีแล้วตอนนั้นที่ใส่ไป
แต่พอตอนนี้กระแสมันออกไปค่อนข้างดีเราได้ทราบบ้างไหม
ก็ทราบก็จริงๆคนที่จะทำให้เราทราบกระแสที่สุดคือพี่กวางกมลชนกเพราะว่าบอกตลอดพี่กวางจะพิมพ์มาตลอดแบบเนี่ยเล่นดีมากโหขอบคุณพี่กวางจริงๆค่ะเพราะว่าเนี่ยคือกำลังใจนอกจากจะเป็นฝั่งคนดูแล้วคนที่ร่วมงานกับเราผู้ผลิตผลงานอะไรเงี้ยเขาก็ยังชื่นชมเราก็รู้สึกว่ามัน ขอบคุณจริงๆ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งร้อยป่าไว้ด้วยนะตอนนี้ก็เริ่มถ่าย
ร้อยป่าเนี่ยคือตอนนี้ถ่ายใกล้ละเหลืออีกประมาณ ไม่เกิน 2-3 คิวนี่คือจบละละครจบอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็น่าจะได้ on air กันประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ
จะได้นะเห็นนันอีกลุคนึงเนาะอันนี้
ใช่ค่ะ
มีใส่กระโปรงด้วย
ใช่ใช่ใส่กระโปรง
เขินไหมคะถ้าต้องออกมาแล้ว
เอ้ยเขินนิดนึงแต่คิดว่า มันก็น่ารักดีนะไม่รู้อีกลุคอะไรเงี้ย ใช่
สาวๆเป็นยังไงแล้วมั้งคะตอนนี้เห็นบอกว่ามีคุยสาวนอกวงการอยู่
คนเดิมคนเดิมค่ะไม่ได้เปลี่ยนใช่ใช่
ไม่เปลี่ยน ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหมคะตอนนี้
ปกติค่ะแล้วแต่กระต้อนกระแท่นบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังโอเคพอรอดไปได้
ความกระแทกนี่คืออะไรเราไม่มีเวลาให้เขาหรือว่ายังไง
เราเป็นคนถ้าพูดกันตรงเป็นคนกวนประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นจากตัวเรานี่แหละแต่ก็รู้สึกว่าถ้าเราจะ ประคับประคองมันไปให้ได้มันบางอย่างมันก็ต้องเลือกที่จะเหมือนกับยอมเลือกที่จะเป็นแบบน้ำเย็นเข้าลูกบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องยอมบ้างเนาะ
ใช่ ยอมบ้างค่ะนิดหน่อยค่ะ